ถั่วฝักยาว คุณลุงเก็บถั่ว อีกคงนึนนึกเก็ตวานเนี้ยปะ
미쳤어 이거.
<laughs> 미쳤어.
Crazy야 crazy.
<laughs> ยาว ถั่วฝักยาว หมุนหมุนหมุน จับสองมือเดี๋ยวมันหัก 얘는 이파리 많아. 안 나와. 이파리 지금 <laughs> 다 죽었잖아. 잘 나와. ถั่วสวยๆถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว
아무데나 보내고 그냥 돈 주세요. 알아?
ตัดพริกมา มานั่งเก็บพริกค่ะ เดือนสิบแล้วเริ่มหนาวแล้วนะคะ ปีนี้หนาวมาไวมาก ก็เลยตัดต้นพริกมาเก็บพริกเขียว พริกแดงก็เริ่มน้อยแล้วค่ะ ก็ไม่มีแล้ว เก็บพริกเขียว
미쳐?
ส่งลูกค้า
배고파. 아휴, 밥도 안 주고 일 시켜요, 와이프가. 세상에. 남편을 굶겨 죽이려고.
พริกสีเขียว แข็งมาก เผ็ดเผ็ด ทำซีฟู้ดนี่อร่อย นั่งเก็บคนละมุม ถ้าเป็นที่ไทยก็คงต่อได้ไปเรื่อยๆเนาะพริกก็ยังดกอยู่
뭔 소리야 도대체.
วิดีโอ
똑바로 얘기를 해야지. 한국말로. 한국말로 해, 한국말로 이놈아. 교회하고. 하...
ตัดต้นพริกมากองกองกองไว้แล้วก็มานั่งเก็บ ส่วนมากก็จะสีเขียวเยอะ สีแดงไม่ค่อยมีแล้ว มันหนาวแล้วเนาะ ปีนี้หนาวไวนะคะ ต้องรีบเก็บพริกไม่งั้นมันก็เริ่มเริ่มตาย สีเขียวก็ทานได้ ทำอาหารได้หลากหลายเหมือนกัน
노래를, 노래를 한번 해. 그래야 유튜브 보는 사람이 재밌지.
응?
노래해, 자기.
아, 나 한국, 한국 노래 하면 뭐 모르지 뭐.
알아. 노래는
어떻게 알아?
어떤 만 괜찮아요.
아니야. 태국 노래 해, 이래. 자기가 노래 한번 해봐.
못해.
응?
가수 말고 농사 사람이야.
그러니까 자기가 노래를 딱 같이 해갖고.
เนี่ย พริก เลยแข็งๆ
응? 그럼 아, 저렇게 재밌게 일을 해놓은구나.
คุณลุงบอกให้ร้องเพลงไปด้วยปิดไปด้วยแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย
이렇게. 응? 노래도 하면서 지금 나도
ร้องเพลงไม่เป็นนะจะให้ทำยังไงโนเลชั่นหมดแล้วโอเค
그냥 해. 태국 노래.
ให้ร้องให้ยังจะง่ายกว่านะคะคุณลุง
학교에서 배운 노래 있잖아, 옛날에.
ร้องเพลงชาติเกาหลีเตรียมที่จะไปสอบนี้ยังจำได้ไม่จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
Baby shark shark 뚜루뚜루 <laughs> 그거 노래하면 되지.
พริกแกงนูแลนั่น
그러니까 깽 노래를 하든지. 쏨땀 노래는 없어? 쏨땀을 만드세, 쏨땀을 만드세, 고추도 넣고 양파도 넣고 오이도 넣고 쏨땀을 만드세. 장어를, 장어 쏨땀을 만드세. 이렇게 알아?
장어?
응.
없는데.
장어 쏨땀 안 만들어?
있어, 그냥 같이 먹고 있어.
생선 쏨땀 해잖아. 아니야? 안 해?
아니. 새우 괜찮아.
그럼 새우는
게, 게, 게 괜찮아.
어? 꿍, 꿍 쏨땀이야 그럼?
어,กุ้งส้มตำ
이야기 꿍 쏨땀 있어?